ในม่านหมอกแห่งอดีตกาลอันไกลโพ้น ท่ามกลางตำนานและเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมานับพันปี มีดวงประทีปแห่งปัญญาดวงหนึ่ง ที่ยังคงส่องสว่างนำทางมนุษยชาติมาจนถึงปัจจุบัน นั่นคือองค์พระแม่สุรัสวดี เทวีแห่งสรรพความรู้ ศิลปะ ดนตรี และวากศิลป์ การกล่าวถึงพระองค์มิใช่เพียงการเล่าขานตำนานปรัมปราอันศักดิ์สิทธิ์ แต่คือการสำรวจแก่นแท้ของปัญญา การสร้างสรรค์ และการสื่อสาร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาอารยธรรมมนุษย์ บทความนี้จะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงพระองค์ในมิติที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เสมือนการเปิดประตูสู่คลังแห่งความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อค้นหาว่าเหตุใด พระแม่สุรัสวดีจึงยังคงเป็นแรงบันดาลใจอันทรงพลัง และเป็นดั่งแสงสว่างนำทางในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน พระแม่สุรัสวดีมักปรากฏกายในรูปของสตรีผู้เลอโฉม งดงามสง่า นุ่งห่มอาภรณ์สีขาวบริสุทธิ์ ประทับบนดอกบัวสีขาวหรือหงส์ขาว พระองค์ทรงถือพิณวีณาในพระหัตถ์คู่หนึ่ง คัมภีร์ปาล์มอีกพระหัตถ์หนึ่ง ลูกประคำและหม้อน้ำในพระหัตถ์ที่เหลือ แต่ละสิ่งล้วนแฝงไว้ด้วยความหมายเชิงปรัชญาอันลึกซึ้ง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจแก่นแท้ของพระองค์ การตีความสัญลักษณ์เหล่านี้มิใช่เพียงการอธิบายวัตถุ แต่คือการเปิดเผยแนวคิดและหลักการที่พระองค์เป็นตัวแทนในเชิงนามธรรม พระแม่สุรัสวดี สัญลักษณ์แห่งปัญญาญาณอันลึกซึ้ง สิ่งแรกที่เราจะสัมผัสได้จากภาพลักษณ์ของพระแม่สุรัสวดีคือ สีขาวที่ปรากฏอยู่รอบกายของพระองค์ ตั้งแต่ฉลองพระองค์ ดอกบัวที่ประทับ หรือแม้กระทั่งหงส์ที่เป็นพาหนะ สีขาวไม่ได้เป็นเพียงสีสันธรรมดา หากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ ความจริงแท้และความสงบ ปัญญาที่แท้จริงนั้นต้องเกิดจากจิตที่บริสุทธิ์ ปราศจากอคติ ปราศจากมลทินแห่งความหลงผิด เพื่อให้สามารถรับรู้ความจริงได้อย่างกระจ่างแจ้ง ประหนึ่งแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณที่ส่องสว่างไปทั่วผืนฟ้า พระหัตถ์สี่ข้างของพระองค์ เป็นตัวแทนของสี่มิติแห่งบุคลิกภาพของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับปัญญา ได้แก่ มโน จิตใจ พุทธิ สติปัญญา จิตตะ จิตสำนึก และอหังการ อัตตา การที่พระแม่สุรัสวดีข่มขังและรวบรวมมิติเหล่านี้ไว้ แสดงให้เห็นถึงความสมดุลและความสามารถในการใช้ปัญญาอย่างรอบได้ ในพระหัตถ์คู่หนึ่ง พระองค์ทรงถือพิณวีณา พิณวีณามิได้เป็นเพียงเครื่องดนตรี แต่คือสัญลักษณ์แห่งความกลมกลืนของจักรวาล ความสอดประสานของพลังงานทั้งตวงในโลก เสียงดนตรีที่ไพเราะต้องอาศัยการปรับจูนสายพิณให้เท่าที่ การควบคุมจังหวะและทำนองให้เหมาะสม เช่นเดียวกับการดำเนินชีวิตที่ต้องการความกลมกลืนระหว่างกาย วาจา และใจ การบรรเลงพิณโดยพระแม่สุรัสวดี สะท้อนถึงการใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือยกระดับจิตใจ การแสดงออกถึงความงามภายใน และการสร้างสรรค์สิ่งที่นำพาสันติสุขและความสุขมาสู่ชีวิต ดนตรีเป็นภาษาสากลที่สามารถเชื่อมโยงจิตวิญญาณของผู้คนเข้าหากัน ข้ามผ่านกำแพงทางวัฒนธรรมและภาษา ทำให้เกิดความเข้าใจและความรู้สึกร่วมกันได้ โดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ การที่เราได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะ จิตใจเราก็พลันสงบและเกิดความปีติ นี่คืออานุภาพแห่งพิณวีณาที่พระแม่ทรงเป็นเจ้าแห่งมันค่ะ อีกพระหัตถ์หนึ่ง พระองค์ทรงถือคัมภีร์ปาล์มซึ่งเป็นตัวแทนของความรู้ การศึกษา และภูมิปัญญาในทุกแขนง คัมภีร์นี้มิได้หมายถึงเพียงแค่ตำราหรือหนังสือที่เราจับต้องได้ แต่รวมถึงองค์ความรู้ทั้งหมดที่มนุษย์ได้สั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ปรัชญา วรรณกรรม ประวัติศาสตร์ หรือแม้กระทั่งความรู้ในการดำเนินชีวิต คัมภีร์นี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า การแสวงหาความรู้เป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุด เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความเพียรพยายามและความมุ่งมั่น เพื่อให้เกิดการเติบโตทางปัญญาอย่างต่อเนื่อง การเปิดอ่านคัมภีร์ คือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้จากอดีต เพื่อนำไปปรับใช้ในปัจจุบันและสร้างอนาคตที่ดีกว่า ปัญญาที่แท้จริงมิใช่การจดจำข้อเท็จจริงได้มากที่สุด แต่คือความสามารถในการนำความรู้นั้นมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ลูกประคำในอีกพระหัตถ์หนึ่ง เป็นสัญลักษณ์ของการทำสมาธิ การภาวนาและวินัยทางจิตวิญญาณ การนับลูกประคำเป็นการฝึกฝนจิตให้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้เกิดสมาธิและความสงบภายใน เมื่อจิตใจสงบ เราจะสามารถคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น ปัญญาที่แท้จริงมักเกิดจากจิตที่สงบและมีสมาธิ การทำสมาธิยังช่วยให้เราเชื่อมโยงกับปัญญาภายในที่ลึกซึ้งกว่า ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของความเข้าใจและความตื่นรู้ การปฏิบัติธรรมและการทำสมาธิจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่อาจแยกจากกันได้ กับการแสวงหาปัญญาญาณ ส่วนหม้อน้ำที่พระแม่สุรัสวดีทงถืออยู่นั้น เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ การชำระล้างและแหล่งกำเนิดแห่งความรู้ น้ำคือปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต และยังเป็นตัวแทนของความใสสะอาด การชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์จากกิเลสและอวิชชา จะทำให้จิตใจพร้อมที่จะรับรู้ และซึมซับความรู้ใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ หม้อน้ำยังสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ และการแบ่งปันความรู้ให้แก่ผู้อื่น ประหนึ่งการรินน้ำจากหม้อเพื่อดับกระหายของผู้ที่ต้องการน้ำ อันเป็นคุณธรรมที่สำคัญของการเป็นผู้ทรงปัญญาอย่างแท้จริง พาหนะของพระองค์คือหงส์ขาว หงส์เป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาและการจำแนกแยกแยะ หงส์มีความสามารถพิเศษในการแยกน้ำออกจากนม ซึ่งเป็นอุปมาถึงความสามารถของปัญญาที่จะแยกความจริงออกจากความไม่จริง ความดีออกจากความชั่ว และสิ่งที่สำคัญออกจากสิ่งที่ไม่สำคัญ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารมากมาย การมีสติปัญญาเฉกเช่นหงส์ย่อมช่วยให้เราสามารถคัดกรองสิ่งที่จำเป็น และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตได้อย่างชาญฉลาด การตัดสินใจที่ถูกต้องและมีสติมักจะมาจากความสามารถในการจำแนกแยกแยะที่คมชัด นอกจากหงส์แล้ว ในบางตำนานยังกล่าวถึงนกยูงเป็นพาหนะของพระแม่สุรัสวดี นกยูงเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ศิลปะ และความสง่างาม การผสมผสานระหว่างหงส์ปัญญา และนกยูงศิลปะ แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบของพระแม่สุรัสวดี ในฐานะเทวีผู้รวมทั้งความรู้ และความงามเข้าไว้ด้วยอย่างลงตัว จากตำนานสู่การประยุกต์ พระแม่แห่งวากศิลป์และการศึกษา นอกเหนือจากสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แล้ว พระแม่สุรัสวดียังเป็นที่รู้จักในฐานะเทวีแห่งวากศิลป์วาช ซึ่งหมายถึงพลังแห่งการพูดและภาษา การพูดเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสาร การถ่ายทอดความรู้และความรู้สึก การพูดที่มีปัญญาจะต้องประกอบด้วยความจริง ความไพเราะ ความสุภาพ และความมีประโยชน์ วากศิลป์ที่สมบูรณ์แบบคือการใช้ภาษาเพื่อสร้างสรรค์ความเข้าใจ สร้างแรงบันดาลใจ และนำพาสันติสุขมาสู่โลก ดังที่เรามักจะได้ยินจากคำพูดของครูบาอาจารย์ นักปราชญ์หรือผู้นำที่สามารถใช้ถ้อยคำเพียงไม่กี่คำ เปลี่ยนแปลงโลกทัศน์ของผู้คน และขับเคลื่อนสังคมให้ก้าวไปข้างหน้าได้ ในทุกยุคทุกสมัย ผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา ศิลปะและการสื่อสาร ต่างก็พากันบูชาพระแม่สุรัสวดี พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กวี นักเขียน นักดนตรี นักวิทยาศาสตร์ และครูอาจารย์ทั้งหลาย ให้สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ การศึกษาหาความรู้ตลอดชีวิตเป็นหลักการสำคัญที่พระองค์ทรงเน้นย้ำ การเรียนรู้มิใช่เพียงการเล่าเรียนในห้องเรียน แต่คือการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ การตั้งคำถาม การค้นคว้าหาคำตอบ และการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง ลองนึกภาพถึงห้องสมุดที่เต็มไปโดยหนังสือหลากหลายประเภท ทุกเล่มบรรจุความรู้และภูมิปัญญาของผู้คนในอดีตและปัจจุบัน การที่เราสามารถเข้าถึงและทำความเข้าใจเนื้อหาเหล่านั้นได้ ก็เสมือนการที่เรากำลังเชื่อมโยงกับพลังแห่งพระแม่สุรัสวดี การแสวงหาความรู้มิใช่เพียงเพื่อตนเอง แต่เพื่อนำไปแบ่งปันและสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นต่อไป เหมือนดังบทเพลงที่แต่งขึ้นมาอย่างไพเราะ ไม่ได้มีไว้ฟังเพียงคนเดียว แต่เพื่อแบ่งปันความสุขให้แก่ผู้ฟังทุกคน พระแม่สุรัสวดีในมิติแห่งวัฒนธรรมและสังคม อิทธิพลของพระแม่สุรัสวดีนั้นแผ่ขยายไปไกลเกินกว่าขอบเขตทางศาสนาและการปฏิบัติพิธีกรรม พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมวัฒนธรรมและสังคมในหลายภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินเดีย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย ในประเทศอินเดีย เทศกาลวสันต์ปัญจมี เป็นเทศกาลสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อบูชาพระแม่สุรัสวดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่เด็กนักเรียน นักศึกษาและศิลปิน ในวันนี้ผู้คนจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับความรู้ และจัดพิธีบูชาที่บ้าน โรงเรียนและสถาบันการศึกษา เด็กเล็กจะถูกนำมาทำพิธีอัครารัมพัมหรือพิธีเริ่มต้นการศึกษา โดยให้เด็กๆเขียนตัวอักษรเป็นครั้งแรก ซึ่งเชื่อกันว่าจะทำให้เด็กๆได้รับพรานจากพระแม่สุรัสวดี และประสบความสำเร็จในการศึกษา พิธีกรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อที่ฝังรากลึกในสังคมว่า การศึกษาคือสิ่งสำคัญที่สุด และพระแม่สุรัสวดีคือผู้ประทานพรแห่งการเรียนรู้ นอกเหนือจากนี้ พระแม่สุรัสวดีคือแรงบันดาลใจเบื้องหลังระบบการศึกษาแบบคุรุกุลในสมัยโบราณ ซึ่งนักเรียนจะอาศัยอยู่กับครู ครู และเรียนรู้ทั้งความรู้ทางโลกและทางธรรม รวมถึงศิลปะแขนงต่างๆ ระบบนี้เน้นการพัฒนาทั้งสติปัญญาและคุณธรรมควบคู่กันไป ซึ่งเป็นหลักการที่สอดคล้องกับแก่นแท้ของพระแม่สุรัสวดีอย่างแท้จริง ศิลปะการแสดงคลาสสิกของอินเดีย เช่น ดนตรีคานาติก และนาฏศิลป์ภารตนยัม ต่างก็บูชาพระแม่สุรัสวดีในฐานะผู้ประทานพร และแรงบันดาลใจ ทำให้ศิลปินเชื่อว่าการแสดงของตนนั้นเป็นดั่งการถวายบูชาแด่พระองค์ เมื่อมองมายังประเทศไทย แม้ว่าพระแม่สุรสวดี จะไม่ได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในรูปแบบการบูชาเฉพาะเจาะจงเหมือนในอินเดีย แต่แนวคิดและคุณสมบัติที่พระองค์เป็นตัวแทนนั้น ได้ซึมซับและผสมผสานอยู่ในวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวรรณกรรม ศิลปะและการศึกษา ลองพิจารณาถึงความสำคัญของครูในสังคมไทย ครูอาจารย์ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ให้ความรู้และเป็นผู้ชี้ทาง ปรัชญาการเคารพครูบาอาจารย์ และการส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่นนั้น สะท้อนถึงอิทธิพลของเทวีแห่งปัญญาอย่างชัดเจน พิธีไหว้ครูที่จัดขึ้นในสถานศึกษา และสถาบันศิลปะต่างๆ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้ประสาทวิชา และเป็นการขอพรให้การเรียนรู้ดำเนินไปอย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ การสวดมนต์ขอพรปัญญา การใช้ภาษาอย่างประณีตในการประพันธ์วรรณคดีไทย หรือแม้แต่การบรรเลงดนตรีไทยอันไพเราะ ล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงออกถึงการเคารพ และสืบทอดมรดกทางปัญญาและศิลปะที่พระแม่สุรสวดีตรงเป็นตัวแทน ในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง เราจะเห็นการกล่าวถึงเทพเจ้าฮินดูหลายพระองค์ รวมถึงพระพรหมซึ่งเป็นพระสวามีของพระแม่สุรสวดี การปรากฏตัวของพระพรหมมักจะนำมาซึ่งปัญญา การแก้ไขปัญหาหรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ซึ่งโดยในแล้วย่อมหมายถึงการปรากฏของพลังแห่งพระแม่สุรัสวดีเคียงข้างกันเสมอ เพราะปัญญาและความสร้างสรรค์มิอาจแยกออกจากกันได้ แสงสว่างแห่งปัญญาในโลกยุคปัจจุบัน ในยุคแห่งข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้น และเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โลกของเราเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ที่ต้องการปัญญาและการประยุกต์ใช้ความรู้ในรูปแบบที่ซับซ้อนกว่าเดิม พระแม่สุรัสวดีจึงยังคงมีความสำคัญ และเป็นดั่งแสงสว่างนำทางที่ไม่เคยเลือนหายไป ประการแรก การจัดการข้อมูลและความรู้ ในยุคดิจิทัล ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย แต่การแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องออกจากข้อมูลที่บิดเบือน หรือการค้นหาสาระสำคัญจากข้อมูลจำนวนมหาศาล กลับกลายเป็นเรื่องยากลำบากยิ่งนัก คุณสมบัติของหงส์ที่สามารถแยกน้ำออกจากนมได้นั้น เป็นอุปมาอุปไมยที่ทรงพลังอย่างยิ่งในปัจจุบัน การมีสติปัญญาในการคัดกรอง วิเคราะห์ และสังเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้ที่แท้จริง ถือเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักวิจัย หรือผู้ประกอบอาชีพใด ๆ ประการที่ สอง ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม โลกกำลังขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว พระแม่สุรัสวดี ในฐานะเทวีแห่งศิลปะและการสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนคิดนอกกรอบ กล้าที่จะทดลองและสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะ การประดิษฐ์เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการคิดค้นวิธีการแก้ปัญหาทางสังคม การเชื่อมโยงกับพลังแห่งการสร้างสรรค์ของพระองค์ ช่วยให้เราปลดล็อกศักยภาพภายใน และนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลก ประการที่ สาม การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ในสังคมที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางความคิดและมุมมอง การสื่อสารที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา และสร้างสรรค์ คือกุญแจสำคัญในการสร้างความเข้าใจ และลดความขัดแย้ง พลังแห่งวากสิณของพระแม่สุรัสวดี สอนให้เราใช้คำพูดอย่างมีสติ พิจารณาถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น และเลือกใช้ถ้อยคำที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความสามัคคี และนำพาสันติสุขมาสู่ผู้คน การสื่อสารที่ดีมิใช่เพียงการพูดให้คนอื่นฟัง แต่คือการรับฟังผู้อื่นด้วยใจที่เปิดกว้าง เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ประการสุดท้าย การพัฒนาตนเองตลอดชีวิต ในโลกที่ทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นสิ่งจำเป็น การเป็นผู้แสวงหาความรู้เฉกเช่น ผู้ที่ถือคัมภีร์ปาล์มอยู่ตลอดเวลา คือการยอมรับว่าไม่มีใครรู้ทุกสิ่ง และยังมีสิ่งใหม่ๆ ให้เราได้เรียนรู้เสมอ
การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การพัฒนาทักษะตนเอง และการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง คือหนทางสู่การเติบโตและความสำเร็จในระยะยาว ลองจินตนาการถึงนักวิจัยหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังทำงานวิจัยที่ซับซ้อน เธอทุ่มเทเวลาศึกษาข้อมูลมากมาย คัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อสรุปที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ เธอใช้สติปัญญาอย่างหงส์ในการแยกแยะความจริง ขณะที่เธอเขียนรายงาน เธอเลือกใช้ถ้อยคำอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้งานวิจัยของเธอสื่อสารออกไปได้อย่างชัดเจน และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นนำไปต่อยอด นั่นคือการประยุกต์ใช้วากศิลป์อย่างแท้จริง และเมื่อเธอรู้สึกเหนื่อยล้า เธออาจจะหยุดพักเพื่อเล่นดนตรีหรือวาดภาพ เพื่อผ่อนคลายจิตใจ และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ นั่นคือการเชื่อมโยงกับพิณวีณาและศิลปะในตัวเธอ ชีวิตประจำวันของเราทุกคนสามารถเป็นดั่งบททดสอบและเวทีแห่งการฝึกฝนปัญญาและคุณธรรม ที่พระแม่สุรัสวดีทรงเป็นตัวแทนได้เสมอค่ะ บทสรุป มรดกเหนือกาลเวลาและการตื่นรู้ พระแม่สุรัสวดีมิได้เป็นเพียงเทพธิดาในตำนานปรัมปราอีกต่อไป แต่พระองค์คือสัญลักษณ์อันทรงพลังของปัญญา ศิลปะ การสร้างสรรค์ และการสื่อสารที่ยังคงส่องสว่างนำทางมนุษยชาติมาจนถึงปัจจุบัน จากตำนานอันศักดิ์สิทธิ์เราได้เรียนรู้ถึงความหมายอันลึกซึ้งของสัญลักษณ์แต่ละชิ้นที่พระองค์ถือ ซึ่งล้วนเป็นเครื่องเตือนใจให้เราแสวงหาความรู้ สร้างสรรค์สิ่งดีงาม และใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต อิทธิพลของพระองค์ยังแผ่ขยายไปสู่การหล่อหลอมวัฒนธรรม และสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินเดีย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงไทยที่ซึ่ง แนวคิดเรื่องการเคารพครูบาอาจารย์ การให้ความสำคัญกับการศึกษา และการชื่นชมศิลปะ ได้ถูกปลูกฝังอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนอย่างลึกซึ้ง และในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความท้าทาย พระองค์ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ปัญญาในการคัดกรองข้อมูล ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา ใช้ถ้อยคำอย่างมีสติในการสื่อสาร และแสวงหาความรู้อย่างไม่หยุดยั้ง การตระหนักรู้ถึงพระแม่สุรัสวดี จึงไม่ใช่เพียงการรู้จักชื่อหรือเรื่องราวของพระองค์ แต่คือการตื่นรู้ถึงพลังแห่งปัญญา และความสร้างสรรค์ที่สถิตอยู่ในตัวเราทุกคน การที่เราได้เชื่อมโยงกับพระองค์ คือการที่เราได้เชื่อมโยงกับศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ ในเรียนรู้ สร้างสรรค์ และแบ่งปันความรู้ เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่า สิ่งที่เราควรทำคือการเปิดใจรับการเรียนรู้ ฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์และมีสมาธิ ใช้คำพูดอย่างสร้างสรรค์และเปี่ยมด้วยปัญญา และใช้ชีวิตทุกวันด้วยความตระหนักรู้ว่า เราทุกคนสามารถเป็นดั่งตัวแทนของพระแม่สุรัสวดีได้ ในทุกย่างก้าวของการเดินทางสู่ความรู้แจ้ง และปัญญาอันบริสุทธิ์ การแสวงหาปัญญาและศิลปะจึงเป็นเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นเส้นทางที่นำพาเราไปสู่ความสมบูรณ์ของชีวิต และความเข้าใจในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล